สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี นะคะ อันนี้เคมหน้าจอนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนนะคะ อันนี้จะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะมีมีสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ สีจอ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน้าจอสัมผัสได้นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ชาร์จไฟ ชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดหก นะคะ แล้วก็สัญญาณซิม อันนี้เป็นซิมทางร้านนะคะ สัญญาณซิมขึ้น สี่ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น สี่ขีด แล้วก็บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้นะคะ โอเค ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ นี่สแกนลายนิ้วมือได้นะคะสแกนลายนิ้วมือได้ สแกนหน้านะคะ นี่นะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค นี่กล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค อันนี้กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียง เดี๋ยวหาแอปบันทึกเสียงสักครู่นะคะ ไม่มีแอปบันทึกเสียงนะคะ เดี๋ยวข้ามไปเช็ค ลำโพงบน เซ็นเซอร์ลำโพงล่างก่อนนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
ลำโพงบนเสียงออกนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ
สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายส่ง เอส เอ็ม เอส
แล้วก็ลำโพงล่าง
โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกันตน ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคม เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก เปิดให้บริการตลอด
ใช้งานได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค นี่นะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหม เรียบร้อยค่ะใช้งานได้